โอ้ย อาจารย์ติงดีพามาสุดได้มาไต่คบไต่อึ้งบ่เนาะ <laughs> บ่นะ โอ้ย บวกน้ำแม่ตอนนี้ <laughs> ก็จังว่ามันปักนกอยู่บ่สะเด็ด
เอากันไทยไม่พร้อม ตักมาอยู่ว่าโดนย่างไม่หอดบ่หันพี่ มันแข็งบ่มันแข็งบ่ มันเฮ็ดไว้หรอบ่
โอ้ยมันสิบ่ค่าบ่
เอาลงไปเบิ่งดูสิเบิ่ง
เอา อาจารย์ติงดีไปก่อน เอาพี่ตอนนี้
ใครอยู่แล้วกูนึงจักรยานเนาะกูนึง10 ล้อนี่พี่
เบิ่งเนาะครับความลำบาก เพื่อสิได้คลิปให้พี่ให้น้อง ทางนั้นก็จะแม่นหยังถากดินถากหญ้าถากยุ่งไปทั่วนั่น ผู้ใดให้หน้าหกให้เลี้ยงนกเขาไว้หลายๆครับนี่ครับทีมงานกำจัดหญ้า <laughs> ดูนะ แน่นอนแน่นอน ทางคุณกับกองหอนงาไม่ลงหมดเนี่ย เปลี่ยนหมดพี่น้อง แดดก็ฮ้อน คุณนะ เฮ้ย เอาว่ายืมมีดเนี่ยบัดนี้ สิพากันนั่งอยู่หม้องใดสิได้คำนวณถือ
นั่งในป่านี่เด้อ เจ้าสิเอาวางไว้ก่อน
จังวะ
โอ้เอาข้างหน้าที่ขันอยู่นกเจ้าบ่
กูจะปั่นดู
พระบิดาเฮ็ดเป็นเอาท่อมาใส่น้ำอันนี้ เออนั่นนี่เนี่ยเต้นมันจะอยู่นี่ยักแยกขึ้นมานี่
บ่
ว่านี่ก็คือโอ้ย